สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เด็ก
จ้ามาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้
ค่ะวันพุธที่
นะคะ 7
7นะคะ
จ้ะ เมื่อไม่เป็นการเสียเวลา
ค่ะ
ไปกันเลยดีกว่าค่ะ วิชาแรก
วิชาภาษาไทยนะคะ
จ้ะ
เมื่อวานเด็กๆทำการบ้านไปแล้วสองหน้า
ใช่สามหน้าเมื่อวานสาม
ไหม เมื่อวานสามหน้า มีทั้งเรื่องอะไรบ้างคะครูแบบคะ
เมื่อวานมีเติมคำ
ค่ะ
เนาะมีโยงเส้น
ค่ะ แล้วก็เรื่องของวรรณยุกต์
วรรณยุกต์นะคะ
วันนี้เราก็
ไปหน้าที่8
นะคะ
หน้าที่8
หน้าที่8หน้าที่8ก็ยังไม่พ้นเรื่องวรรณยุกต์อีก
บอกว่า
ค่ะ
เขียนคำลงช่องวรรณยุกต์นะคะ แล้วอ่านผันวรรณยุกต์แสดงว่าเขียนด้วยเด็กก็ต้องฝึกอ่านด้วย
ใช่นะคะอ้าวเดี๋ยวให้ครูแบบขึ้นกระดานซิตัวที่เป็นตัวอย่าง
วรรณยุกต์
ออุยออุย
วรรณยุกต์ก่อนนะคะ
วรรณยุกต์
กับคำเนาะ
ใช่ค่ะ
มีอะไรบ้างคะ
เอก เอกโทตรีจัตวา
เอก
จ้า
โท
โท
ตรี
ตรี
และ
จัตวา
นะคะขอคำแรก
คำแรกคำว่าอุย
อุย
ออุยออุย
ออุยออุยนี่อยู่ในมาตราแม่เกย
แม่เกยเพราะว่าสะกดด้วยยอยักษ์ใช่ไหมคะ
ทบทวนความรู้เก่าเนาะ
ค่ะ
มาดูกัน
อุยเมื่ออยู่ในแม่เอกดูสิ
ก็เป็น
ออุยออุยอุยแม่เอกอุย
แค่นี้ไม่ยาก
ต่อไป
ไม่โท
ไม่โทออุยออุยอุยไม่โท อุย
อุ้ยอุ้ย
ต่อไปออุยออุยอุยไม้
ตรี
ตรี
อุ้ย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 
อุ้ยอุ้ย
แล้วก็มาอ
อุยออุยอุยไม่จัตวาอุย
นั่นเองนะคะ
อุ้ยอุ้ยก็เหมือนแบบเหมือนตกใจเนาะ ไม่ที่คำที่มีวรรณยุกต์เอกโทแล้วก็จัตวาเนี่ยตวาเนี่ยสามอันเนี้ยรู้สึกจะไม่มีความหมายจะไม่มีเอามาใช้ในภาษาไทยนะคะ แต่ว่าอุ้ยที่มีตัวเนี้ย
มันเหมือนเป็นอาการตกใจเหมือนเจออะไรอุ้ย
ใช่มีการนำมาใช้นะคะ เพราะว่ามันมีความหมายเป็นการแสดงอาการตกใจเหมือนคำอุทาน
อุทาน
เนาะอุ้ยอุ้ยอะไรน่ะ
ทำไมเด็กน่ารักจังอะไรเงี้ย
ต่อไป อีกคำหนึ่ง
อ่ะ
ไก่
ไกล
ไก่
นะคะ
กอไอไก่
ไอไก่คุ้นๆนะคำนี้เหมือนคำที่แล้วนะ
กอ เหมือนเมื่อวานได้ทำแบบไปแล้วนะคะ
พออยู่ในไม้
ไม้เอกในวรรณยุกต์ใส่ไม้เอกไป
ไก่ไม้เอก
ไก่ กอไอไก่ไก่ไม้โทไก่
ก
กอไอไก่
อ่ะเดี๋ยวเราอ่านพร้อมกันดีกว่าอ่ะ กอไอไก่ถูกไหมกอไอไก่ไก่ไม้เอก
ไก่
กอไอไก่ไก่ไม้โทไก่ กอไอไก่ไก่ไม่ตีไก่กอไอไก่ไม่จัตวา
ไก่
นะคะ ถ้าอ่านพร้อมกันก็เป็นไก่
ไก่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 
อันนี้แหละเด็กๆเขียนแล้วก็ต้อง
ก็อ่านแบบนี้เลยนะคะ
ด้วย
ส่วนข้ออื่นๆคำอื่นๆให้นักเรียน
ทำเอง
ไปทำเองแล้วก็ฝึกอ่านด้วย
มี
เอาอย่างนี้ดีไหมคะคุณแบบ
จ๋า
เมื่อเด็กๆฝึกอ่าน คุณครูก็อยากจะเห็นไง
จะเห็นนะ
เด็กๆทำยังไงดี อัดคลิปสั้นๆนะอัดคลิปอ่านการอ่านวรรณยุกต์ให้คุณครูดูหน่อยนะคะ
บอกเลยว่ามีคะแนน
มีคะแนนแน่นอนนะคะ
นะคะ
อ่ะต่อไปอีกหน้าหนึ่งหน้าสุดท้ายของบทนี้แล้ว
ใช่
นะคะ หน้านี้คือหน้าที่9 นะหน้าที่
หน้าที่
9 ให้นักเรียนคัดตัวบรรจงเต็มบรรทัดนะคะ และก็ฝึกอ่านอ่ะ คัดยังไงให้มันเต็มบรรทัดล่ะคะคุณครูคะ คัดอย่างไร ข้อที่หนึ่ง นักเรียนจะคัดยังไงให้มันพอดีอ่ะ นั่นก็คือว่า มันจะมี ข้อความมันเนี้ยอยู่ในหนังสือภาษาพาที
ใช่
ที่นักเรียนต้องคัดก็คือว่าไม่ใช่ลอกตรงนี้นะคะ มันจะมีบรรทัดที่หายไป ฉะนั้นหนูต้องไปเปิดดูในหนังสือภาษาพาที
ใช่ค่ะ
ว่าบรรทัดนี้อะไรหายไป
ใช่
เดี๋ยวคุณครูลองยกตัวอย่างบรรทัดนี้สิคะ
นะคะ
จากที่ป๊กเป๊กกรุงกริงกรุงกริงเนี่ยนะน้ำแข็งอร่อยจริงขอกินอีกหน่อย
อืม
ลูกช้างชอบกินน้ำแข็งกด
ค่ะ
อะไรหายไป
ไม่นะคะครู
หายไปไหมคะ
เขาให้คัดตามค่ะคุณติ๋ว
คัดตามเหรอคะ
ใช่ โดยที่เด็กๆสองบรรทัดเนี้ยหนูไม่ต้องคัดให้มาคัดบรรทัดที่สาม
ให้มาคัดบรรทัดที่สาม
ใช่นะคะ
ก็คือให้เรียนเอาคำว่าลูกช้างชอบกินน้ำแข็ง
อืม
มาเขียนใช่ไหมแล้วก็
ราดน้ำสีแดงชื่นใจไม่น้อย
ขออีกขออีกช้างชอบ
นะคะสุดท้าย เย็นเย็นกรอบกรอบอร่อยอร่อยนะคะ
นะคะ
ส่วนสองบรรทัดแรก ไม่ต้องคัด
ไม่ต้องคัด
ให้เริ่มบรรทัดที่สามนะคะ
ใช่
แล้ว คัดอย่างเดียวไม่ได้นะลูกนะหนูจะต้องฝึกอ่านทั้งหมดนะคะ
ค่ะ ใช่
แต่ถ้าหนูอ่านแล้วโอ้ตรงนี้มันยังงงหนูเปิดหนังสือได้เลย
เปิดหนังสือค่ะ
หน้า 13นะลูก
ค่ะ
อ่านคล่องร้องเล่น
ลองเล่น
หัวข้อเย็นเย็นนะคะ นี่เอง มาจากอันนี้เองนะคะบทร้อยกรองตรงนี้นะจ๊ะ
จ้ะ การบ้านของวันนี้ก็มีแค่
มีแค่ 2หน้า
2 หน้านะคะ คือหน้าที่ 8
กับหน้าที่ 9
กับหน้าที่ 9นะคะ
โอเค ให้เด็กไปทำเนาะแล้วก็อย่าลืมว่า
จ้ะ ฝึกอ่าน
ฝึกอ่านแล้วก็ส่งคลิปการอ่านมาด้วยนะจ๊ะ
อัด ใช่ นะคะ
อย่าลืมส่งการบ้านครูด้วยนะ
คะ
และที่สำคัญอย่าลืมเขียนวัน
ที่ด้วยใช่แล้วค่ะ
โอเคเด็กๆดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะคะ
ค่ะ บ๊ายบาย